คนต่อไปเชิญครับเชิญนั่งครับเป็นไรบ้าไม่เป็นไรเชิญนั่งครับเอ๊นนิดตาคุณเป็นอะไรอ่ะมองเห็นไม่ชัดแค่อักเสบนิดหน่อย จะหมอว่าตาคุณบอดเไอ้หมอบอด้าอะไรถ้าตาผมบอดผมจะเดินข้ามถนมนได้ยังไงถนนต้องปาดเป่นผมต้องมาเชิญโชครถสิบล้อรถบัสรถเบนท์รถเก่งรถไถจักรายานมอเตอร์ไซค์ฮะไม่ได้แดกคุณร่กนี่ยังไม่รวมเกาะกลางอีกนะ <c oughs> ทำไมคุณไม่ข้ามสะพานลอย่ะครับเอ้ยมีสะพานลอยก็ไม่รู้ซ้ำ แต่คนอย่างผมมีศักดิ์ศรีพอถึงยังไงผมก็ไม่ข้ามสะพานลอยทำไมไม่ข้ามหลหรอครับนักเลงอย่อมไม่ข้ามหัวกันเอางี้ถ้างั้นเดี๋ยวหมอขอตรวจตาคุณหน่อยแล้วกันไม่มีปัญหามันจ้าซะเหลือกเกินแม่แสงไฟมันแทงเข้ามาในตา ขึ้นซองนาน,น,านตาจะบอดแต่ถ้าตาผมไม่พลาดนี่นา่จะเป็นหลอดสิน,นัน่นมันกินเข้าไปในดวงตาทำอะไรอะหมออ๋อไม่ต้องตกใจครับเดี๋ยวหมอจะใช้ในาฬิกาเนี่ยทดสอบความไวประสาทต,ตาคุณออหืนาฬิกาสีแดงซะด้วยเป็นสีที่โปรดปานเดี๋ยวคุณมองตามนาฬิกานี้นะครับไม่มีปัญหาหรอกหมอ แต่ขาเตือนคุณหมอไว้ก่อนนะครับประสาทตาผมไวมากแฝงเร็วๆเดี๋ยวจะหาว่าผมมจะรังแกหมอพร้อมนะครับไปพอนะครับพอนะครับโอ้ยคอจะแค่ตาย,ยผมบอกแล้วไะครับ อย่ามอยให้นะครับนี่คุณฟังหมอนะมันเป็นไปไม่ได้นะที่คุณจะกลับมามองเห็นอีกครับเป็นไปได้ไม่มีทางมีทางผมเป็นหมอนะผมถึงมาหาหมอโกนตีนเขมรแม่หมอหมอหมอหึโอ้หพอดีหมอคิดอะไรเพลินไปหน่อยนี่แต่หมอจะบอกคุณนะว่าคนตาบอดเนี่ยมีอยู่สองประเภทห หนึ่งคือประเภทที่ยอมรับว่าตัวเองตาบอดเขาเรียกตาบอดน่ารักสองสองคือประเภทที่ไม่ยอมรับว่าตัวเองตาบอดไอ้ประเภทเนี้ยเขาเรียกตาบอดหน้าทีนีค่คุณคุณฟังผมพูดอยู่ปะเนี่ยคิดอะไรล้มเลินอยู่อมผมขอโทษด้วยนะผมไม่สามารถรักษาคุณได้จริงได้สิผมมีเงินผมสามารถจ้างใครก็ได้เงินเนี่ยมันฟาดหัวใครได้เงีนนะ้ะ มันจะฟาดหมอฟาดพยาบาลพูดง่ายๆเนี่ยหมอกับพยาบาลเนี่ยก็คือขี้ข้าผมนี่แหละโอนย้วิ่งรบถอ้กระเบิดตลอยังไงโอ้ยขอหน่อยเถอะหมออ้โหพอดีหมอกินอะไรเพลินไปหน่อย เพงสามหกลิขสิทธ <as> ok <English> ์แท้เ <veter> ว็บตรงไม่ผ <quieren Spanish> ่านเอเย่นเพงสามหกมีเกมทุกค่ายแตกง่ายแตาจริงเพงสามหกตัดถอนออนไลน์เกมห้าวินาทีเพงสามหกขึนค่าคอมมิชชั่นถูกยอดการแทนแต่เงินสดมูลค่าหนึ่งจ่ายาทุกเดือนสี่ทุกกดมาทุกเกมต้องเพงสามหกเท่านั้นผมกาวแล้วว่าคุณต้องรักษาผมไม่ได้ไม่มีปัญหางั้นผมก็จะไปแต่โรงพยาบาลเนี่ยมีแผนกขมับไหม